พืชผลโตเร็ว เพิ่มความสามารถในการเจริญเติบโตและอุดมสมบูรณ์ สั่งซื้อโปรตีนปลาเข้มข้น SBC ตอนนี้ บริษัทสมาร์ทไบโอนำโปรตีนเข้มข้นสกัดจากปลา SBC มาให้ ทางออกที่ดีเพื่อทดแทนการใช้ปุ๋ยเคมีได้อย่างสมบูรณ์ แยกธาตุจากปลาน้ำจืด ใช้เทคโนโลยีการหมักด้วยจุลินทรีย์และเอนไซม์พิเศษ ทำให้เกิดส่วนผสมที่มีคุณค่าทางโภชนาการ เสริมด้วยปริมาณกรดอะมิโนและความหนาแน่นของสิ่งมีชีวิตสูงกว่าโปรตีนจากปลาทั่วไปถึง 8 เท่า ผลิตภัณฑ์นี้ให้สารอาหารรากครบถ้วน ฮิวมิก ฟูลวิก จุลินทรีย์ต้านทานโรค และสารประกอบอินทรีย์ที่จำเป็นสำหรับพืช ด้วยเหตุนี้รากจึงแข็งแรงเป็นพิเศษ แตกแขนง เพิ่มความสามารถในการออกดอกและผล และเติบโตอย่างรวดเร็ว โปรตีนเข้มข้นจากปลา SBC เป็นทางเลือกสำหรับต้นไม้หลายชนิด โดยเฉพาะต้นพริกไทย กาแฟ ทุเรียน ส้ม ส้มโอ บริษัทสมาร์ทไบโอ ติด 1 ใน 10 แบรนด์ปุ๋ยอินทรีย์ชื่อดังของประเทศในปี 2565 ผลิตภัณฑ์ของแท้ ติดต่อเราตอนนี้เพื่อสั่งซื้อ